เจ้ากรมไวยผู้อยู่เบื้องหลังความวุ่นวายในอยุธยาหลายเหตุการณ์ เจ้ากรมไวยหรือออกญาไวยคือหัวหน้าทหารญี่ปุ่นในขณะนั้น ผู้มีบทบาททางสงครามมาตั้งแต่รัชกาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และรับราชการต่อมา จนถึงรัชสมัยสมเด็จพระเอกาทศรถก็ปรากฏว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพล และเป็นพวกมักใหญ่ใฝ่สูงค่ะ ถึงแม้ออกญาไวยผู้นี้จะเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับชาวอยุธยามานาน ตั้งแต่ในช่วงกู้บ้านกู้เมืองของอยุธยา แต่ทว่าสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ทำให้ออกญาเจ้ากรมผู้นี้มีความสำนึกจงรักภักดีเลย แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าชาวญี่ปุ่นที่เป็นขุนนางบางคนก็ดีค่ะ เพราะชาวญี่ปุ่นและทหารอาสาญี่ปุ่นได้เข้ามาตั้งรกรากที่อยุธยามาแล้วหลายสิบปีค่ะ โดยตั้งเป็นชุมชนหมู่บ้านชาวญี่ปุ่น มีผู้คนชาวญี่ปุ่นอาศัยอยู่ แอดมินว่าน่าจะร่วมพันคนค่ะ ในช่วงตั้งแต่รัชกาลสมเด็จพระมหาธรรมราชาตามลำดับเป็นต้นมา ซึ่งชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ก็เป็นได้ทั้งพ่อค้า บอดี้การ์ด ไปจนถึงทหารอาสาออกรบให้กับอยุธยา ก็เรียกได้ว่าญี่ปุ่นช่วงนั้นที่เข้ามาในอยุธยา มีบทบาทในหลายด้าน และที่สำคัญเลยค่ะ ชาวญี่ปุ่นมีบทบาทในศึกสงครามไทยรบพม่าหลายครั้งค่ะ อีกเรื่องหนึ่งเราก็ต้องยอมรับค่ะ ว่าในด้านของอาวุธยุทโธปกรณ์ ทหารญี่ปุ่นถือว่าเป็นกำลังหลักได้เลย เหตุนี้จึงไม่แปลกที่ชาวญี่ปุ่นช่วงหนึ่งจะมีอิทธิพลและบทบาทในอยุธยาค่ะ ตัดกลับมาค่ะ ปูเนื้อเรื่องพอสมควรแล้ว เจ้ากรมไวยเสนาบดีนี้ถูกพูดถึงครั้งแรกๆ ในบันทึกจดหมายเหตุของฟลอริสและเยเรเมียส ฟาน ฟลีต ซึ่งได้ระบุไว้ว่า เจ้ากรมไวยหรือออกญากรมไวยเป็นขุนนางผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลตั้งแต่รัชกาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเอกาทศรถเป็นผู้ใกล้ชิด สามารถเพชรทูลพระเจ้าแผ่นดินได้ง่าย มีเครือข่ายกับชาวต่างประเทศ ทั้งชาวญี่ปุ่นและชาวดัตช์ก็เรียกได้ว่าเป็นทั้งพ่อค้า และก็เป็นทั้งนักรบค่ะ ซึ่งก็น่ากลัวมาก คิดไปคิดไปก็มีส่วนคล้ายฟอลคอนนะคะ แต่ที่เจ้ากรมไวยผู้นี้น่ากลัวกว่า ก็คือมีความทะเยอทะยาน คิดตั้งตนเป็นกษัตริย์ และมีส่วนพัวพันในกรณีการสวรรคตของวังหน้า เจ้าฟ้าสุทัศน์ รวมทั้งเหตุการณ์ซ่องสุมกำลังไพร่พลญี่ปุ่น จากภายนอกอาณาจักรอยุธยา เพื่อหาโอกาส หลังสิ้นรัชกาลสมเด็จพระเอกาทศรถก็หมายจะยึดอำนาจการปกครองอยุธยา และอีกเหตุการณ์หนึ่งนั้น กบฏญี่ปุ่น อุกอาจบุกพระราชวัง จับพระเจ้าแผ่นดินเป็นองค์ประกัน โอเคค่ะ เราจะมาเล่ากันไปทีละเรื่อง มาเริ่มเรื่องแรกกันก่อนค่ะ เหตุการณ์กรณีการสวรรคตของเจ้าฟ้าสุทัศน์ ซึ่งถ้าเราไปหาอ่านกันในพงศาวดารไทย ก็จะรู้ว่าท่านน้อยใจพระราชบิดา จึงเสวยยาพิษสิ้นพระชน แต่ถ้ามามองกันในหลักฐานชาวต่างชาติ จะพูดเหตุการณ์นี้ไปอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ โดยในบันทึกของปีเตอร์ ฟลอริสพ่อค้าชาวดัตช์ที่ทำงานในสถานีการค้าอังกฤษระบุตรงกันค่ะ ว่าการสิ้นพระชนของเจ้าฟ้าสุทัศน์เกี่ยวข้องกับเจ้ากรมไวยขุนนางผู้ที่มีอิทธิพลในรัชกาลสมเด็จพระเอกาทศรถผู้มีชาวญี่ปุ่นหลายร้อยคน อยู่ภายใต้บังคับบัญชา ซึ่งล้วนแต่ฝีมือฉกาจค่ะ โดยสมเด็จพระเอกาทศรถนั้น ทรงมีพระราชโอรสองค์ใหญ่ที่ยังทรงเป็นหนุ่ม และเป็นที่คาดหวังอย่างมาก แต่กลับถูกสำเร็จโทษ เพราะคำยุยงของเจ้ากรมไวยหนึ่งในขุนนางผู้ใหญ่ของสยาม ผู้มีข้าทาสบริวารจำนวนมาก ฟลอริสระบุว่าเจ้าฟ้าสุทัศน์พระราชโอรสของสมเด็จพระเอกาทศรถทรงถูกสำเร็จโทษ เพราะถูกขุนนางอย่างเจ้ากรมไวยยุยง ซึ่งเนื้อหาตรงนี้ก็ขัดกับบันทึกในพงศาวดารไทย แต่อย่างไรก็ดีค่ะ จะจริงหรือไม่จริงนั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกๆ ที่เจ้ากรมไวยผู้นี้มีส่วนพัวพันในความวุ่นวายภายในของอยุธยา ต่อมาในเรื่องที่2ค่ะ เจ้ากรมไวยแอบรวบรวมกำลังไพร่พล เหตุการณ์นี้ถูกบันทึกโดยวิคเตอร์ สปริงค์เกล หัวหน้าสถานีการค้า บริษัทอินเดียตะวันออกของดัตช์พูดถึงแง่ร้ายของขุนนางญี่ปุ่นผู้นี้ว่า ออกญากรมไวยลักลอบนำชาวญี่ปุ่น 400-500 คน เข้ามาในกรุงสยาม โดยปลอมตัวเป็นพ่อค้า เพื่อลอบปลงพระชนม์พระมหากษัตริย์และยึดครองแผ่นดิน แต่ก็ยังไม่อาจทำตามแผนการได้ในเวลานั้นค่ะ ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะในรัชกาลสมเด็จพระเอกาทศรถขุมกำลังยังเป็นปึกแผ่น และค่อนข้างที่จะยังเข้มแข็งอยู่ แต่ทว่าในทันทีที่สมเด็จพระเอกาทศรถเสด็จสวรรคตออกญากรมไวยได้หมายมั่นจะสถาปนาตนเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ครองแผ่นดิน แต่ทว่าความฝันอันมักใหญ่ใฝ่สูงของเจ้ากรมไวยผู้นี้ก็ถูกชะงักลง เมื่อสิ้นรัชกาลสมเด็จพระเอกาทศรถเพราะพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่ทรงรู้ทันเล่ห์เหลี่ยม ในบันทึกของเอกสารตุรแปงระบุว่าตอนปลายรัชสมัยสมเด็จพระเอกาทศรถออกญากรมนายไวยขุนนางท่านหนึ่งคิดก่อการกบฏเมื่อสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมขึ้นครองราชย์จึงให้ประหารชีวิตออกญากรมนายไวยเสีย แต่ก็จะขัดกับหลักฐานของสปริงเกลค่ะ ที่ระบุว่าการจับเจ้ากรมไวยที่ทะเยอทะยานคิดตั้งตนเป็นกษัตริย์เกิดขึ้นตั้งแต่ในต้นรัชกาลสมเด็จพระศรีเสาวภาคย์ค่ะ โดยมีบรรดากองทหารฮอลันดาส่วนหนึ่งได้ช่วยเหลือพระองค์ต่อต้านออกญากรมไวยสุดท้ายออกญากรมไวยก็ถูกประหาร ซึ่งทั้งสองหลักฐานพูดเหมือนกันในเรื่องการจับเจ้ากรมไวยมาประหาร แต่ขัดกันในส่วนของรัชกาลกษัตริย์อยุธยาค่ะ แต่ทว่าถึงเจ้ากรมไวยจะตายไปแล้ว ก็ยังทิ้งเอาปัญหาความขัดแย้งในเหตุการณ์ครั้งที่3ที่มีชนวนเหตุอันเกิดมาจากการประหารเจ้ากรมไวยผู้นี้ โดยเป็นเหตุการณ์กบฏเต็มรูปแบบของพวกญี่ปุ่นในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมค่ะ จากหลักฐานส่วนใหญ่ที่ระบุการก่อกบฏของชาวญี่ปุ่นเหล่านี้ว่าต้องการแก้แค้นให้ผู้เป็นนาย สันนิษฐานว่าเป็นไปได้ที่ชาวญี่ปุ่นเหล่านี้ยึดถือในคติบูชิโด หรือวิถีแห่งนักรบ ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติของซามูไรมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยเฉพาะในเรื่องความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อผู้เป็นนาย จนถึงยอมสละชีวิตได้ ซึ่งมีตัวอย่างอยู่ในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น เรื่อง 47 โรนินค่ะ ที่โรนิน 47 คน บุกเข้าคฤหาสน์ของข้าหลวงของบากุฟุที่เป็นต้นเหตุการตายของนายของตน แล้วจับข้าหลวงนั้นตัดศีรษะเสีย เพื่อชำระแค้นให้ผู้เป็นนาย ก่อนที่จะมอบตัวกับทางการ แล้วถูกพิพากษาให้ฆ่าตัวตายด้วยการทำเซปุกุ หรือการฟ้านท้องค่ะ ตามวิถีของซามูไร ดังนั้นถ้าชาวญี่ปุ่นที่ก่อการเหล่านี้ ถือว่าออกญากรมไวยเป็นนายเหนือหัวของตน การแสดงความจงรักภักดีด้วยการบุกพระราชวังหลวง เพื่อล้างแค้นให้ผู้เป็นนาย โดยไม่อาลัยแก่ชีวิตตน ก็จะดูไม่ผิดจากบริบททางประวัติศาสตร์ประเทศเขามากนักค่ะ ซึ่งการก่อกบฏครั้งนี้ วันเวลานั้นก็ไม่แน่ชัดค่ะ แต่น่าจะเกิดช่วงต้นรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม โดยหลังจากที่ออกญากรมไวยตายไปแล้ว ในหมู่ข้ารับใช้ของเจ้ากรมไวย มีชาวญี่ปุ่นอยู่ราว 280 คน บางหลักฐานก็บอกว่าราว 500 ค่ะ หลังจากที่ผู้เป็นนายตายไป พวกนี้มุ่งหวังจะล้างแค้นให้กับการตายของผู้เป็นนาย และอาจหาญที่จะทำหนังสือสำคัญบางประการ ตรงนี้หลักฐานก็ไม่ได้บอกค่ะ ว่าคือหนังสืออะไร แต่เล่าข้ามไปว่าจึงได้พร้อมกันบุกทะลวงเข้าไปในพระราชวังของพระเจ้าแผ่นดินหนุ่ม ผู้ไม่เคยมีความระแวงสงสัยแต่ประการใด ในเอกสารของตุรแปงระบุว่า ชาวญี่ปุ่นยกพวกพากันเข้าไปในพระราชวัง เข้าคุมตัวสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมไว้ จากนั้นก็เรียกร้องให้ส่งตัวข้าราชการผู้ใหญ่ 4 คนที่มีส่วนประหารออกญากรมนายไวย ทางฝ่ายอยุธยาก็ยินยอม พวกญี่ปุ่นจึงนำตัวขุนนางทั้ง 4 ไปประหารชีวิต ภายหลังสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ทรงเจรจากับพวกญี่ปุ่นเหล่านี้ได้ ทรงอนุญาตให้พวกญี่ปุ่นกลุ่มนี้ออกจากอยุธยา ส่วนพวกญี่ปุ่นขอนำพระสงฆ์จำนวน 3-4 รูปไปเป็นตัวประกันในการออกจากอยุธยา ระหว่างทางพวกญี่ปุ่นอาละวาดปล้นสะดมบ้านเรือนราษฎร เอาทรัพย์สมบัติไปเป็นจำนวนมาก แถมยังกำเริบเข้ายึดเมืองเพชรบุรี แต่ในปีเดียวกัน สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมโปรดเกล้าให้ทัพอยุธยายกไปปราบ และขับไล่ชาวญี่ปุ่นออกจากเพชรบุรีได้สำเร็จ ส่วนในพงศาวดารไทยพูดถึงกบฏญี่ปุ่นในครั้งนี้ว่า มีการรวมพลของชาวญี่ปุ่นยกเข้ามาที่ท้องสนามหลวง เข้าใจว่าคือบริเวณที่ภายหลังเรียกว่าท้องสนามจักรวรรดิที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกของพระราชวังหลวงค่ะ ซึ่งใช้สำหรับจัดพระราชพิธี มีประตูเข้าไปที่หน้าวัดพระศรีสรรเพชญ์และอยู่ใกล้กับพระที่นั่งจอมทองมาก สันนิษฐานว่าญี่ปุ่นสืบรู้ล่วงหน้าค่ะ ว่าสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมจะเสด็จมาวัดพระศรีสรรเพชญ์เพื่อฟังพระสงฆ์บอกหนังสือในเวลาใด แล้วใช้ช่องตรงนี้ในการบุกเข้าถึงตัวพระมหากษัตริย์ เพราะวัดพระศรีสรรเพชญ์นั้น แม้จะเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังหลวง แต่ก็อยู่ชั้นนอก พระที่นั่งจอมทองซึ่งเป็นที่ประทับก็ตั้งอยู่ใกล้กำแพง และประตูวัดซึ่งติดกับท้องสนามจักรวรรดิ การบุกเข้าไปน่าจะทำได้ง่ายกว่าการบุกโจมตี ในขณะที่สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ยังประทับอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นกลางหรือชั้นในค่ะ ซึ่งอาจต้องฝ่าแนวคุ้มกันหลายชั้น กว่าจะเข้าถึงตัวพระองค์ได้ เหตุนี้การที่บันทึกชาวต่างชาติจะให้รายละเอียดว่าชาวญี่ปุ่นคลุ้มคลั่ง คิดก่อการ แล้วก็บุกมาอย่างบ้าบิ่นนั้น คงจะไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวค่ะ ถ้าดูจากพงศาวดารไทย แอดมินคิดว่าน่าจะวางแผนเตรียมการมาพอสมควร เพียงแต่คนสยามอาจจะคาดไม่ถึงเท่านั้นเองค่ะ ว่าชาวญี่ปุ่นจะกล้ากระทำการ ต่อมาในพงศาวดารไทยก็จะให้ภาพที่ญี่ปุ่นบุกเข้าไปได้ แล้วพระสงฆ์วัดประดู่ทรงธรรม ซึ่งเข้าใจว่ามาทำหน้าที่บอกหนังสือในเวลานั้น จึงนำเสด็จสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม เข้าไปพบพวกกบฏญี่ปุ่น อย่างไรก็ตาม จากข้อความในพงศาวดารที่ระบุว่า ญี่ปุ่นร้องอื้ออึงขึ้น ว่าจะกุมเอาพระองค์ แล้วเป็นไร เมื่ออยู่ต่อหน้าพระพักตร์กลับนิ่งเสียเล่า พวกญี่ปุ่นเมื่อเห็นแบบนั้นก็ละล้าละลังกัน พงศาวดารช่วงนี้กลับแสดงภาพที่พวกญี่ปุ่นทำตัวไม่ถูกเมื่ออยู่ต่อหน้าพระพักตร์ค่ะ หลังจากนั้นพงศาวดารก็ได้เล่าต่อไปว่า พระมหาอำมาตย์สามารถคุมโปนอยุธยา ขับไล่ญี่ปุ่นตีแตกหนีไปในที่สุดค่ะ ซึ่งก็ต่างกับหลักฐานของฟลอริสที่ระบุว่าญี่ปุ่นบีบบังคับ สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมจนพอใจ แล้วก็จากไปโดยอาศัยพระสงฆ์เป็นตัวเปิดทาง อย่างไรก็ดีค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้ชาวญี่ปุ่นส่วนหนึ่งที่อยู่ภายใต้เจ้ากรมไวยต้องหนีออกจากอยุธยา แต่ทว่าในอยุธยาก็ยังมีพวกชาวญี่ปุ่น รับราชการและมีอิทธิพลเหมือนเดิมค่ะ ต่างกันก็แค่หัวหน้าชาวญี่ปุ่นคนนี้ มีความจงรักภักดีกับสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม และมีบทบาทสำคัญ ในเวลาต่อมาขุนนางผู้นั้นมีชื่อว่าออกญาเสนาภิมุขหรือยามาดะ นางามาซะค่ะ โอเคค่ะ คิดว่าทุกท่านก็น่าจะได้ข้อมูล หรือได้เรื่องเพื่อประดับความรู้เพิ่มเติมกัน เกี่ยวกับขุนนางอยุธยา หัวหน้าอาสาญี่ปุ่นผู้นี้ไป ผู้ที่มีบทบาทตั้งแต่รัชกาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จนถึงรัชกาลสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมค่ะ วันนี้แอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ